สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย
ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขปีใหม่นะคะ แล้วก็ทำอะไรประสบความสำเร็จ เรียนหนังสือให้เก่งๆ ให้ผดุงศิษย์อยู่ยั้งยืนยงตลอดไปนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน ครูขออำนวยพรให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนนะคะ ชาวผดุงศิษย์ทุกคน เป็นเด็กดีน่ารัก มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี ทุกคนขอให้ยึดมั่นในคุณธรรมเบื้องต้นด้วยผดุงศิษย์นะคะกตัญญูซื่อสัตย์สุจริตมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ท้ายที่สุดครูขออำนวยพรให้นักเรียนทุกๆคนประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ปีใหม่ปีนี้นะคะ 2554 ใช่ไหมคะ ก็ขออวยพรให้กับ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน มีความสุข สดชื่นและมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ
เนื่องใน วาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2554 นะครับ ก็ผมขอ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณพระศรีรัตนตรัย และพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงคุ้มครองปกปักรักษา คณะครูอาจารย์ นักเรียน และท่านผู้ปกครองของโรงเรียนผดุงศิษย์พิทยา ให้มีความสุขมากๆ ชีวิตเป็นมงคลต้อนรับ 2554 โดยทั่วถึงนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ก็ขออวยพรให้ ท่านผู้ปกครองทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ครับมี ความสุขสมหวังตลอดปี นี้และก็ปีหน้า ทุกๆปีสำหรับนักเรียนก็ขอให้ รู้จักที่จะคิดรู้จักที่ตัดสินใจจะทำอะไรในสิ่งต่างๆที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ขอให้บุคลากรเจ้าหน้าที่คณะครูของพวกเราทุกคนก็มีความสุขสมหวังทุกประการ แล้วก็ ตั้งใจทำงานเพื่อโรงเรียนของเราตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ อยากให้นักเรียนนะฮะทุกคน พร้อมกับศิษย์เก่าที่รักทุกท่านนะครับ มีความสุขนะโชคดีในวันปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ และถ้ายังไงก็อยากจะให้ทุกคนแวะมาเยี่ยมที่โรงเรียนบ้างนะครับมาดูการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโรงเรียน แล้วคุณครูหวังว่าคงจะได้เจอศิษย์เก่าที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
Okay, Merry Christmas and a Happy New Year to Phadungsit Pittaya School. May 2011 be a fantastic year for our school. Happy New Year, everyone!
ให้มีความสุขสดชื่นตลอดปีนะคะ และก็เป็นเด็กดีของครูนะคะ และพ่อแม่
นี้ก็ขอให้ นักเรียนทุกๆคน มีความสุขสดชื่น มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ตั้งใจเรียน
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ครูขอให้นักเรียนผดุงศิษย์พิทยาทุกคน และก็คณะคุณครูทุกท่าน ตลอดจนเจ้าหน้าที่ผดุงศิษย์ทั้งหมด ขอให้มีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตลอดกาลนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะนักเรียนทุกคน ปีใหม่นี้นะคะ ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้สมหวังในการเรียนนะคะ ขอให้สอบได้ที่หนึ่งทุกคนทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2554 นี้ คุณครูขอให้ท่านผู้ปกครองนักเรียน และเพื่อนคณะครูอาจารย์ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในทั่วสากลโลกจงปกปักรักษาให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขมากๆ และที่สำคัญร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ค่ะขออวยพรให้นักเรียนครูอาจารย์นะคะ และผู้บริหารทุกท่านเนี่ยค่ะ มีแต่ความสุขคิดสิ่งใดสมความปรารถนา แล้วขอให้เฮงเฮงเฮงค่ะโอเค
เนื่องในวันปีใหม่ก็ครูขออวยพรให้ลูกผดุงศิษย์ทุกคนมีสุขภาพกายดีสุขภาพใจดี ร่าเริงแจ่มใสและมีความสุขมากๆค่ะ
Hello, Happy New Year, Phadungsit. And I hope you have many more Happy New Years. I'm sure we will with this lovely cool weather.
ขออวยพรให้คณะครูทุกคนจงมีความสุขเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2554 นะคะ
สุขสดชื่นนะคะ แล้วก็ขอให้ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ นะแล้วก็การเรียนก็อย่าทิ้ง อย่าลืมการเรียนใกล้สอบแล้วนะคะ ใกล้ปีใหม่นี้ก็อย่าลืม การเรียนเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ใกล้สอบแล้วค่ะเตรียมตัวสอบด้วย สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านก็นักเรียน ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะกับลูกศิษย์เก่าและใหม่ปัจจุบันเลยค่ะ
และวาระดิถี ขึ้นปีใหม่นะครับ 2554 ครับ ครูก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำอวยพรขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับทั้งหลาย บันดาลให้พวกเรา มีความสุขในตลอดปี 2554 ครับผมจากโควิดนะจ๊ะ
สิ้นปีพศ ในสิ้นปีการศึกษาขอให้ ลูกๆผดุงศิษย์พิทยา จงมีแต่ความสุข และความเจริญ พร้อมที่จะก้าวต่อไปด้วยกัน และจงจำไว้เสมอว่าการศึกษาไม่มีสิ้นสุด สวัสดีปีใหม่ครับ
And Happy New Year.
ให้ทุกคน มีความสุขนะลูกนะ แล้วก็มีความเจริญในหน้าที่การงาน แล้วก็คนที่ยังกำลังเรียนอยู่ก็ขอให้ได้เกรดดีๆนะคะ อย่าลืมเจอกันวันที่ 30 ตอนเช้านะคะมาใส่บาตรที่โรงเรียน สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ ก็ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้เพื่อนครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยจงมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะก็เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรยังไงก็อย่าให้มีนะคะ เพราะว่าห้องพยาบาลก็แข็งแรงอยู่แล้วค่ะ นะคะมองกล้องสิ
ในปีใหม่นี้ 2554 ขอให้ ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ ร่างกายแข็งแรง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคน ขอให้มีความสุขในช่วงวันคริสต์มาสและปีใหม่ สุขกายสุขใจค่ะ
ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะและสมาชิกครอบครัว Facebook ทั้งหมด จงมีสุขภาพแข็งแรง เรียนเก่งๆนะคะ
สวัสดีปีใหม่ เด็กๆทุกคนนะคะ รวมทั้ง ครอบครัวขอให้มีความสุขความเจริญตลอดปีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ที่จะถึงปีพศ 2554 นะคะ ก็ขอให้ โรงเรียนผดุงศิษย์หรือว่านักเรียนทุกคนเนี่ยมีความสุข แล้วก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ขอให้ทุกคนมีความสุข และครูทุกคนด้วยที่อยู่โรงเรียนผดุงศิษย์ขอให้มีความสุขความเจริญรวยๆยิ่งขึ้นไปครับผม
สวัสดีปีใหม่นะคะ ในวันปีใหม่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนครูคนงานนักการทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ร่ำรวยนะคะ ขอให้คุณกุ้งครูบอยมีความสุขด้วยนะคะ ที่ขึ้นมาชั้น3นะคะนานๆจะได้เจอหน้า สวยวันสวยคืนหล่อวันหล่อคืนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ เด็กๆทุกคนขอให้มีความสุขเนื่องในปี 2554 นี้ แล้วก็เก่งๆรวยๆ แล้วก็ที่สำคัญทำข้อสอบได้ทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ ทะเลิงฤทัยไว้มั่น